ถ้าอยากจะถูกหวยอยากที่จะมีโชคลาภในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้นะครับ ต้องซื้อกับคนขายที่แต่งตัวส้มๆขัดขัด
ขัดขัดคือ
กางเกงขัดขัดอ่ะเหมือนเหมือนวันนี้อาจารย์บอยกับน้องน้องที่แต่งหน้าเนี่ยแต่งกันอย่างเงี้ยท่านผู้ชมโทรมๆนะฮะไอ้อย่างเงี้ยหาได้ยากท่านผู้ชม
อ๋อขาดขาด อ๋อ น้องที่แต่งหน้าคือน้องก้าวเหรอคะ
เดี๋ยวอาจารย์ดีกว่า
<laughs> โอ้ยน้องก้าวก็สวยทุกวันอาจารย์
นะ อารมณ์ อารมณ์อารมณ์ประมาณนั้นวันนี้กางเกงขาดขาดกันนะโทรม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 วันนี้นะหรือหรือประเภทที่ขับรถสังเกตเขาขับรถจักรยาน
อ๋ออ๋อแบบเหน็บแนวเหน็บแนว อ๋อ ตากล้องไม่ได้ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่านะฮะขับรถจักรยานแล้วก็ใส่หมวกเก่าๆหน่อยกางเกงยีนขาดขาดนั่นแหละท่านผู้ชมซื้อเลยถ้าเกิดคนไหนมาแบบหน้าแบบโอ้โหแบบเพิ่งโปะแป้งมาเลยนะฮะไปข้างหน้าก่อนไม่อยากได้ตรงนี้นะเพราะแล้วคนเกิดวันพุธนะครับอย่าลืมนะครับอยากมีโชคลาภซื้อกับคนที่แต่งตัวอยู่แบบโทรมๆแล้วก็กางเกงขาดๆใส่หมวก
อ๋อ ต้องซื้อตรงนั้น ค่ะ ค่ะ อาจารย์แล้วแล้วถ้าเล่นหุ้นอ่ะวันพุธอ่ะก็ต้องแต่งตัวขาดขาดเปล่า
อ่ะถูกต้องครับ
อ๋อ
อยู่ที่บ้านนะฮะขอให้มีชุดเก่งเลย
แต่งตัวเซอร์ๆอ๋อ
นะชุดเก่งคือเอาให้แมวตะกุยหมาตะกายเลย <laughs> พูดดีไหมฮะเอาให้มันดูโทรมๆเซอร์ๆอยู่ที่บ้านนะฮะนี่ถามเผื่อใครแน่เลย
โอเค ค่ะ เปล่าค่ะ
เอาไม่มีเหรอ